ไทย vs ออสเตรเลียชิงแชมป์เอเชีย 2023 เช็คความพร้อมด่านแรกลูกยางสาวไทย การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงไทยไทยเอเชีย 2023 วันที่ 30 สิงหาคมถึง 6 กันยายนนี้ที่ชาติชายฮอลล์และ MCC ฮอลล์เดอะมอลล์โคราชจังหวัดนครราชสีมาทีมชาติไทยพบทีมชาติออสเตรเลียถือเป็นศึกสำคัญของสาวไทยเพราะทัวร์นาเมนต์นี้มีเก็บคะแนนอันดับโลกเพื่อสะสมกรุยทางสู่โอลิมปิกด้วยวอลเลย์บอลหญิงไทยอยู่กลุ่ม A ประกอบด้วยออสเตรเลียและมองโกเลียเราจะมาโฟกัสด่านแรกต้องดวลกับสาวแดนจิงโจ้ทีมชาติออสเตรเลียหรือฉายาของพวกเขาคือวอลเลรูคำว่ารูมาจากแคนการูหรือจิงโจ้ซึ่งเป็นสัตว์ประจำชาติเทียบกะ บอไทยเราก็พวกช้างศึกชบาแก้วทำนองนี้เห็นโครงสร้างผู้เล่นเขาทรงยุโรปเลยคำถามจากแฟนวอลเลย์บอลคือเขาเก่งไหม จะเป็นอุปสรรคสำหรับสาวไทยหรือเปล่า ทีมชาติออสเตรเลีย ranking ปัจจุบันคืออันดับ 53 ของโลกก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าวอลเลย์บอลไม่ใช่กีฬาได้รับความนิยมของพวกเขามากนัก จากผลสำรวจเว็บไซต์ Top N Toss ไม่ติด 10 อันดับแรกด้วยซ้ำบ้านเขานิยมพวกออสซี่รูล รักบี้ คริกเก็ต เทนนิสแม้แต่ว่ายน้ำขี่ม้าการแข่งขันยังได้รับเรตติ้งมากกว่าวอลเลย์บอลสิ่งเดียวเอชิดะนาชูตาคือเคยเล่นโอลิมปิก 2020 มาแล้วแต่เป็นการได้สิทธิ์รอบสุดท้ายอัตโนมัติจากการเป็นเจ้าภาพเองการแข่งขันช่วงหลังผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่อย่างเมื่อเร็วๆนี้ไปอุ่นเครื่องรายการ VTV คัพที่ประเทศเวียดนามผลคือโดนเจ้าภาพทั้งทีม A ทีม B ตบชนะไป 3-0 เซตทั้งคู่จบอันดับสุดท้ายหรือรายการสำคัญอย่างชาเลนจ์คัพก็แพ้อินเดียแพ้อินโดนีเซียสรุปคือออสเตรเลียทีมนี้ไม่ได้มีพิษสงอันตรายสำหรับเราแม้แต่น้อย ผู้เล่นสาวจิงโจ้ชุดนี้หลักๆมาจากซูเปอร์ลีกในประเทศแต่ก็มีบางคนมองว่าฝีมือค่อนข้างดีนำโดยมิคาเอล่าสตีเวนตำแหน่งเซตเตอร์ที่เคยไปเล่นในลีกสวีเดนรวมถึงเบอร์ตันเอมมาและหัวเสาดาวรุ่งวัย 18 ปีอย่างเอลล่าชาบอดซึ่งทำผลงานได้ดีทีเดียวใช้ชาเลนจ์คัพที่ผ่านมาโดยรวมแล้วเขามีจุดเด่นรูปร่างสูงใหญ่อารมณ์เจอทีมยุโรปดีๆนี่เองแต่ความคล่องตัวยังดูเป็นรองและเป็นจุดบอดของทีมมาโดยตลอดต่างจากยุโรปแท้ๆที่สูงใหญ่แต่คล่องตัว ทางฝั่งสาวไทยของเราหลังประกาศ 14 รายชื่อผู้เล่นออกมาแล้วถือว่าไม่ผิดความคาดหมายเพราะตัวสำคัญอยู่กันครบทั้งอัชราประคงยศ ชัชชุอรโมกศรี ปิยนุชแป้นน้อย ทัดดาวนึกแจ้งและพรพันธ์เกิดปราดจะมีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยในรายของดาวรุ่งพวกยูฟ่า ใบเตย แบมหลุดโผไปแต่ก็ได้ไก่ไหลหลังวิมลรัตน์ธนพันธ์ขึ้นมาเต็มตัวรายชื่อจะถูกใจไม่ถูกใจว่ากันไปแต่โดยรวมแล้วโค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลเลือกใช้ผู้เล่นชุดหลักลุยต่อในชิงแชมป์เอเชีย 2023 หนนี้ซึ่งความพร้อมจัดว่าสมบูรณ์สุดขีดไม่มีปัญหาการเตรียม ทีมแต่อย่างใด สถิติพบกัน 22 สิงหาคม 2022 ไทย 3-0 ออสเตรเลีย 25-9 27 25 25 13 รอบแบ่งกลุ่มชิงแชมป์เอเชีย 2022 19 กันยายน 2018 ไทย 3-0 ออสเตรเลีย 25 20 25 11 25 13 รอบ 8 ทีมชิงแชมป์เอเชีย 2 5 ตุลาคม 2008 ไทย 3-0 ออสเตรเลีย 25-14 25-14 25-17 รอบ 8 ทีมชิงแชมป์เอเชีย 2022 ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่ ทีชาติไทย CV ลีก 2023 ชนะเวียดนาม 3-0 เซต ชนะอินโดนีเซีย 3-0 เซต ชนะฟิลิปปินส์ 3-0 เซต ชนะเวียดนาม 3-1 เซต ชนะฟิลิปปินส์ 3-0 เซต ทีมชาติออสเตรเลีย VTV กับแพ้ ม. คันไซ ญี่ปุ่น 1-3 เซต แพ้ซูวอน เกาหลีใต้ 1-3 เซต แพ้ฟลายอิงไททัน ฟิลิปปินส์ 0-3 เซต แพ้เวียดนาม B 0-3 เซต แพ้เวียดนาม A 0-3 เซต การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ทีมชาติไทยพบทีมชาติออสเตรเลียจะมีขึ้นในวันที่ 30 สิงหาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกา ณ สนามชาติชายฮอนจังหวัดนครราชสีมา